สวัสดีครับจากร้าน SNP Market ครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวเลนส์ GM ของทาง Sony กันนะครับเป็นเลนส์ 135 f1.8 GM นะครับตัวนี้จะเป็นเลนส์มือสองที่ทางร้านจำหน่ายอยู่นะครับจะมีตัวกล่องแล้วก็กระเป๋า ให้ทางลูกค้านะครับแล้วก็มีตัวคู่มือแล้วก็ใบเสร็จเดิมที่ทาง ลูกค้าเก่าได้ซื้อไว้นะครับตัวนี้อุปกรณ์ เกือบครบกล่องนะครับจะขาดในส่วนของตัวสายที่เป็น สายหิ้วคล้องตรงนี้นะครับจะไม่มี แล้วก็ตัวเลนส์เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเลนส์กันครับว่า ตัวเลนส์มีสภาพเป็นยังไงบ้างตัวนี้ตัวเลนส์สภาพสวยมากครับตัวฮูดไม่มีรอยถลอกใดๆมีแปะกันรอยไว้บางส่วนด้วยนะครับ เวลาใส่ตัวฮูดนะครับก็ล็อกปกติดีไม่หลุด เดี๋ยวผมขอแกะตัวฮูดออกก่อนให้ดูทางหน้าเลนส์แล้วก็ body รอบตัวนะครับ body รอบตัว ไร้ตำหนินะครับ ตัว ฟังก์ชันการปรับ F ต่างๆยังหมุนได้ลื่นปกตินะครับมีคลิกปกติ ตัวปุ่ม ก็สามารถใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ แล้วก็ตัวยางไม่มีบวมนะครับ ตัวฟิลเตอร์แถมให้เป็นขนาด 82 มิลลิเมตรนะครับ ตัวเลนส์ไร้รอยจิกรอยบุบนะครับตัวนี้เป็นอดีตประกันศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเลนส์นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะฟิลเตอร์ให้ ดู ตัวหน้าเลนส์ก็ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆครับเพราะว่าใส่ฟิลเตอร์ตลอด ตัวหน้าเลนส์ก็สภาพใสครับ อันนี้พยายามให้ดูนะครับว่า มีฝุ่นมีอะไรไหม ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัว เลนส์เนี่ยสามารถที่จะฝุ่นเข้าไปได้อยู่ ในจุดต่างๆถึงแม้เลนส์จะซีลกันน้ำกันฝุ่นไว้แต่ก็ไม่ได้ 100% นะครับสามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวเรามาดูท้ายเลนส์กันครับว่าเป็นยังไง ในส่วนของทางหน้าเลนส์เนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าตัวนี้มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่มีผลกับการใช้งานในการถ่ายภาพนะครับ อันนี้เราก็พยายามหมุนหามุมให้ดูกันว่าฝุ่นมันอยู่ตรงไหนนะครับซึ่ง มันจะอยู่ในชิ้นเลนส์ที่2นะครับก็มีอยู่บ้าง แต่ก็แทบมองไม่เห็นเลยพยายามหมุนแล้ว ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางร้าน SNP Market ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเลนส์คุณภาพสูงที่ราคามือสองไม่แพงนะครับที่ทางร้านจัดจำหน่ายขอบคุณมากๆครับ